ใบหน้าผ่องใสผิวพรรณผ่องใส คนที่มีเมตตาปุ๊บเนี่ยยิ้มทันทีเลยใช่ไหมใครที่ไม่มีเมตตาก็มันก็จะมีแต่ความหงุดหงิดความโกรธหน้าดำคล้ำเคร่งคล้ำเครียดไม่ได้นะ งั้นตัวเมตตาเนี่ยจะทำให้เรานั้นเนี่ยมีผิวพรรณส่องใสผ่องใสให้ดูตัวอย่างว่าเพราะพระบรมศาสดาเนี่ยมีเมตตาบารมี นอกจาก ในขณะที่เรามีเมตตาและใบหน้าเราผ่องใสและทำให้ไอ้ตัวจิตเนี่ยมันปรุงแต่งทำให้ผิวพรรณผ่องใสแล้วเนี่ย มันยังส่งผลข้ามภพข้ามชาตินะการปฏิสนธิเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าในภพชาติสุดท้ายเนี่ย จึงทำให้พระองค์ พระบรมศาสดาตั้งแต่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมี รูปร่างลักษณะที่งดงามมีผิวพรรณผ่องใสใครเห็นก็รู้สึกว่า น่าเคารพกราบไหว้แม้แต่ศิลปินที่มาปั้นก็ยังต้องปั้นให้งดงามไม่งามไม่ได้แล้วก็จะต้องทำผิวงามดังทองนะ งั้นถ้าเกิดใครที่เกิดมาชาตินี้และผิวพรรณสวยผิวพรรณดีแสดงว่า เคยเจริญเมตตาหรือจิตที่จะทำกุศลนั้นๆเนี่ย มาส่งผลให้นำเกิด นะงั้นทุกครั้งที่เราทำทานรักษาศีลหรือเรามีพื้นฐานจิตเนี่ยจากเมตตาเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นเนี่ย เป็นคนที่มีผิวพรรณดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดผิวพรรณดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ชาติเนี้ยไม่ยอมเจริญเมตตาต่อมันหงุดหงิดมามีตัวความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นมีความเครียดเดี๋ยวผิวพรรณก็หมองเหมือนกัน แต่นี่ก็คือให้บอกไว้ว่าในปัจจุบันเราก็ทำได้และยังส่งผลไปเป็นอัธยาศัยเป็นผลต่อไปในชาติต่อๆไปที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยเป็นคนที่ งดงามน่าเลื่อมใส นั้นยิ้มดีไหม ยิ้มไม่เยอะนะ